สวัสดีครับ สาระพันคลิปคลิปนี้เป็น เปลี่ยน พัลเซอร์ คอล์ย นะครับ พัลเซอร์ คอล์ย คือตัวนี้นะครับอันนี้ field coil นะครับ พัลเซอร์ คอล์ย จะเป็น ขดลวดทองแดง นะครับ ขดลวดทองแดงพันรอบแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับดูด พันรอบแม่เหล็กแล้วก็ใช้เหล็กตัดผ่านเกิดไฟฟ้าขึ้นมานะครับ สองถึงสาม โวลต์ สี่ โวลต์ แล้วแต่จำนวนรอบนะครับ หลังจากที่เช็คด้วย แอล อี ดี นะครับ ไม่มี การเปล่งแสงนะครับ เช็คแบบไหนครับ แอล อี ดี ก็พูดไปหลายคลิปแต่ก็ สำหรับคนใหม่นักเรียนนักศึกษานะครับ บุคคลทั่วไปที่สนใจนะครับ จะได้ดูกันหลายๆคลิปนะครับ การใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดนะครับ ก็คงวัดค่าความต้านทาน ไม่มีบางทีอาจจะไม่มีข้อมูลหรือ ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นนะครับถ้าใช้ พัลเซอร์ คอล์ย กรณีที่อยู่บนเครื่องยนต์นะครับ ไม่ได้ถอดมาแบบนี้ครับเสียบ เสียบเข้าไปอย่างมั่นใจว่าแตะกันนะครับสองขา ในเมื่อ พัลเซอร์ คอล์ย รุ่นนี้มีสองเส้นนะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบไอ นะครับสายสี น้ำเงิน น้ำเงินเหลืองนะครับ กับขาวเหลืองนะครับ ผมก็จะใช้วิธีเช็คแบบง่ายๆด้วย แอล อี ดี ตัวละหนึ่งบาทนะครับ ลงทุนน้อยมากนะครับเสียบให้มั่นใจว่าแตะอย่างนี้แล้วก็ คลิกสตาร์ทดูไม่ต้องเปิดกุญแจนะครับ ถ้า แอล อี ดี เปล่งแสงก็แสดงว่า พัลเซอร์ตัวนี้ไม่เสียนะครับ เป็นอุปกรณ์เป็นทั้งเซ็นเซอร์และก็เป็น พัลเซอร์ คอล์ย นะครับ CKP เซนเซอร์ในเวฟหนึ่งร้อยสิบไอ นะครับ สามารถแยกเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าไม่เปล่งแสงก็คือ ขาดหรือชำรุดอะไรสักอย่างนะครับ ก็ เพื่อให้มั่นใจก็จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ วัดอีกทีหนึ่งนะครับ ตั้งเล็งไปที่ อาร์ คูณหนึ่งนะครับวัดความต้านทานนะครับ เห็นไหมครับ ขั้วไหนก็ได้ครับวัดความต้านทาน วัดสองสายนี่แหละครับมันไม่ได้ไปไหนนะครับมันเข้าไปในคอย เช็ค มัลติมิเตอร์ไม่ต้อง zero ก็ได้นะครับเข็มขึ้น วัดดูนะครับ ก็คือขาดสนิท นะครับ ต่อไปก็จะเปลี่ยนนะครับด้วยออเดอร์มาแยกเปลี่ยนมันก็จะมี เป็นกล่องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีการใช้เครื่องมือก็คือหัวแรงบัดกรีนะครับ พยายามให้สีสายมันอยู่ด้านเดิมนะครับ ด้านขวามือเป็นขาวเหลือง ด้านซ้ายเป็นน้ำเงินเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาหัวแรงบัดกรีออกนะครับ บัดกรีออกแล้วก็ ถอดสายแล้วก็ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ อาจจะใช้เครื่องมือพิเศษบล็อกลมขันออกจะได้ง่ายนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ น้ำเงินอยู่ข้างซ้ายนะครับดำน้ำเงิน น้ำเงินเหลืองนะครับกับขาวเหลืองอยู่ข้างขวานะครับ น่าจะ คนใหม่อาจจะไม่เคยเห็นนะครับในช่างที่เก่งแล้วก็ อาจจะไม่ต้องดูก็ได้นะครับคลิปนี้ เปรียบเทียบ เหมือนกันไหมนะครับ น่าจะคนละยี่ห้อนะครับอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ อ๋อก็คือสรุปว่า เวฟร้อยสิบไอนะครับ แบบสตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้าไม่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกต้องบอกรุ่นด้วยนะครับก็คือรุ่นสตาร์ทอันนี้สตาร์ทเท้านะครับอันนี้สตาร์ทมือเหมือนของเดิม หยิบผิดนะครับ อันนี้ครับของเดิมหน้าตาเหมือนกัน โอเคเราก็ประกอบเข้าไปก่อนแล้วค่อยบัดกรีนะครับ เอาละครับ <coughs> เอาละครับ หลังจากมั่นใจนะครับ เปลี่ยน บัตรกีให้เรียบร้อยนะครับ บัตรกรีเช็คความแน่นนะครับ ล็อกน็อตให้แน่น ประเก็นต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวน้ำมันรั่วนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับเปลี่ยน CKP เซนเซอร์ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ หรือ พัลเชอร์ คอล์ย ที่จะกำหนดสัญญาณ ไปให้ กล่อง อี ซี ยู อี ซี เอ็ม นะครับ รับรู้ ตำแหน่งข้อเหวี่ยงแล้วก็ ส่งข้อมูลไปให้ ที่ขาเกตในวงจร ซี ดี ไอ ซึ่งรวมอยู่ในกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับ ช่างใหม่นะครับและคุณนายช่างที่เปิดร้านใหม่ บุคคลทั่วไปนักเรียนนักศึกษา ที่สนใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเอาไปประกอบลองไฟนะครับใน คลิปที่วงจร ระบบจุดระเบิดไม่ทำงานนะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ